สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้อง มาเฮ็ดบ่วงหรือว่าเฮ็ดครืนไว้ถ้าดักนกเขาใหญ่นะครับเอาไว้ถ้าต่อนกเขาใหญ่นะครับเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง ตัวเก่ามันงอครับ มันงอมันสิหักเบิดแล้วย่านมันถูกนกแล้วย่านมันขาดนะครับ ก็เลยว่าสิเฮ็ดใหม่ครับ กะอุปกรณ์ใส่ก็คือเก่าแล้วครับเฮ็ดบ่วง สายเอ็นครับ เชือกเอ็นครับเส้นน้อยๆพี่น้องผม เส้นน้อย จักเบอร์ใดละพี่พี่น้องผม จะเส้นน้อยครับ แล้วก็ ลวด เอาไว้จะเฮ็ดบ่วงนะครับ เอาลวดหนูก็ได้พี่น้องผม แต่ว่าต้องเฮ็ดสองสองสั้นเดี๋ยวบ่าวไก่จะเฮ็ดให้พี่น้องผมเบิ่งนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมกาวฮ้อนครับ กาวฮ้อน สายรีดครับสายรีดเส้นเล็กๆก็สายรีดครับ กับเบอร์กับสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ไว้ซะก่อนเดี๋ยวสิว่าขายแบรนด์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับเบอร์ ครับผม ครับมา นี่ก็อุปกรณ์ที่ขาดบ่ได้ ตัวที่เฮ็ดบ่วงนะครับตัวที่เฮ็ด ไอ้ปอกเหล็กมัน ครับพี่น้องผม บ่าวไก่ก็บ่ได้เอาลงคลิปให้พี่น้องรับชมดนแล้วครับ บ่าวไก่ก็ค่าเวียกนะครับไปบ่เซาเอาโลดบ่าวไก่เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องผมเบิ่งที่นี่อากาศมันเริ่มดีแน่ก็จังสิค่อยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องผมเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับดนๆก็จังสิได้ลงเทื่อนึงบ่จักพี่น้องผมช่วงนี้บ่าวไก่ก็ยากไปเฮ็ดเวียกซอยหมู่มันครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหน่ขนข้าวขนน้ำซอยหมู่เพิ่นนะครับจังว่าบ่าวไก่บ่ค่อยได้ มีคลิปลงบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องผมมื้อนี้อากาศดีก็ เลยจะเตรียมตัว เฮ็ด บ่วงไว้นะครับเฮ็ดครืน ทำตัวเฮ็ดเตรียมตัวเฮ็ดครืนนะครับ เอาไว้จะเฮ็ดต่อนกเขาใหญ่นี่ครับ ลวดอีกเส้นหนึงนะครับบ่าวไก่จะเอาไว้จะเฮ็ดเป็น ลักเสียบครับ ลักเสียบแบบนี้ครับ บ่าวไก่ก็สิตัดบ่ยาวพี่น้องผมประมาณเจ็ดเส้น เจ็ดเส้นแปดเส้นมั้ง ครับประมาณนี้แหละครับประมาณเจ็ดเส้นแปดเส้นนี่ครับ อันนี้บ่าวไก่ก็จะเฮ็ดบ่ยาวนะครับตัดกับประมาณ ยี่สิบเส้นนะครับบ่าวไก่ตัดเพื่อไว้นะครับ ตัดเพื่อไว้ยี่สิบเส้นพี่น้องผมคันตัดสั้นหลายจับยากพี่น้องเฮ็ดยากมันเหลือมันเส้นหน่อยก็ต้องค่อยๆเฮ็ดให้มันอันนี้ ตัดเส้นยาวไว้พี่น้อง อันนี้ก็เลือกเอาไว้ตัดมัด ครับ มาทำทาเลยพี่น้องผม สิโดนพี่น้องรับชม นี่ครับ นี่ครับบ่าวไก่ก็จะเฮ็ดแบบนี้สไตล์บ่าวไก่ครับพี่น้อง บ่าวไก่จะเฮ็ดเพื่อไว้ยาวๆครับ จังจะเฮ็ดง่ายพี่น้องผม หมุนพันมา นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะ สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีอาจารย์ต่อนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมขอบบุญขอบคุณ หลายๆนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ เฮ็ดบ่วง ไว้จะต่อนกเขาพี่น้องผม ตัวเก่ามันก็หักเบิดอะครับ ตัวเก่าก็หักทิ่มเบิดแล้ว ก็ต้องเฮ็ดใหม่ไปนำเส้นเอ็นก็ มันดนเนาะครับเนาะตากแดด เส้นเอ็นก็อาจจะ บ่แข็งแรงเท่าใดเราก็เฮ็ดใหม่ไว้นำบัดนี้บ่าวไก่จะหักพี่น้องผม วิดไปวิดมาก็หักเองครับพี่น้อง ก็เหลือแต่ตัวนี้ ครับพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่น้อ พี่น้องครับนี่น้อยนี่ครับนี่ ก็จะออกเป็นเป็นรูปร่างลักษณะนี้แหละครับ แล้วก็จะตัดพี่น้องตัดตัวนี้ออก เรียบร้อยครับ ได้แล้วหนึ่งบ่วง นี่ครับเรียบร้อยครับนี่น้อยนี่พี่น้องผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วหนึ่งอันครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ จะเฮ็ดให้เบิ่งอีกอันนึงครับ ครับต้องเฮ็ดเป็นแบบนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องต้องการระยะเฮาต้องหาว่าให้มัน เอาเหล็กมาเฮ็ดให้มันพอดีบ่าวไก่ นี่ครับ เอาเข้ามาในตรง เหล็กสองอันก็จะหมุนครับพี่น้องผม สไตล์บ่าวไก่นะครับเฮ็ดง่ายๆพี่น้องผม บ่าวไก่บ่เฮ็ดยากเด้พี่น้องเฮ็ดง่ายๆอืมนี่ได้บ่วงน้อยแล้วเฮาจะเฮ็ดบ่วงน้อยก่อนก็จะมาเฮ็ดบ่วงใหญ่ครับ มือกับมือห่างๆพี่น้องผมโอ้ย มือบ่งามพะโล นี่ เข้ามาอีกบ่าวไก่จะเฮ็ดเป็น สองอันแบบนี้นะครับเพราะว่า เอ้า ว่าลวดบ่าวไก่มัน มันเป็นลวดอ่อนนะครับ เป็นลวดหางหนูเฮานี่ล่ะเบิกอ่อน นะครับมันบ่หักก็เอาคีมตัดเอา นี่ครับเป็นแบบนี้ ยามบ่าวไก่จะเอาคีมตัดเอา เป็นแบบนี้ครับพี่น้องผมนี่น้อยนี่ครับพี่น้องเห็นบ่น้อพี่น้องผมนี่ นี่ครับนี่น้อยนี่ น้อยอีหลีเด้อครับ <laughs> บ่าวไก่บ่ได้เฮ็ดอันใหญ่เฮ็ดอันน้อย ตัดออกครับ นี่ เรียบร้อยครับ ตัดออกเป็นแบบนี้ครับพี่น้องผมนี่ น้อยๆนึงครับ ได้สองอันครับ ได้สองอัน มาเดี๋ยวบ่าวไก่จะ มามัด ใส่เสือกนี่ให้เบิ่งให้พี่น้องผมรับชมนะครับ นี่ มัดเสือกว่าบ่าวไก่เฮ็ดจังไดติดตามรับชมกันอีกครับ เปลี่ยนเปลี่ยนฉากหลังไหมครับพี่น้องผมมันหัน มันสีอันนี้โพดพี่น้องบ่เห็นนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเลยครับพี่น้องผมนี่ครับเส้นเอ็นบ่าวไก่พี่น้องมันเส้นหน่อยครับพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับ นี่บ่าวไก่จะเอามา เอาส่วนทางสายลีดนะครับ เอาสายลีดมาแบบนี้ครับพี่น้องผม มาติดกันแบบนี้นะครับ ติดกันแบบนี้พี่น้องผม แล้วก็จะเอา ฟังที่สายสั้นนะครับบ่าวไก่ก็จะพันรอบสายตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบ่าวไก่จะเอาห้ารอบนะครับ มันจังจะบ่ปมใหญ่นะครับพี่น้องผม แล้วก็ดึง เส้นทางมันยาว ดึงเส้นทางมันยาวนะครับ แล้วก็จะเอาทางสาย สายเอ็นนะครับ มัด สายเอ็นมัดแบบนี้นะครับพี่น้องผม ขอดเข้ามาครับ โอ้ยสาเวลาพี่น้องรับชม ขอดเข้ามาเป็นแบบนี้ครับเป็นบ่วงเฮ็ดเป็นบ่วงนะครับเฮ็ดเป็นบ่วง เฮ็ดเป็นบ่วงไว้นะครับแล้วก็สอดเข้ามารูๆนี่ครับพี่น้องผม โอ้ยมันเสียนหน่อยพี่น้องบ่เห็นดอกเนาะครับ เนี่ยเด้อบ่ไกลจะเฮ็ดเอง นี่ครับสอดเข้ามาแบบนี้พี่น้องผม ใช่แล้วพี่น้องเห็นบ่เนาะ เฮ็ด มันเสียนหน่อย นี่ครับสอดเข้ามาแบบนี้แล้วก็จะดึง ดึงสายเอ็นนะครับให้มันเป็นแบบนี้ครับมันก็จะมัดกันในลักษณะนี้ครับพี่น้องผม นี่ครับจะมัดกัน จะมัดกันในลักษณะนี้ ว่าแต่พี่น้องบ่เห็นบ่าวไก่ก็บ่เห็นคือกัน นี่ครับมัดใส่กันลักษณะนี้วานเฮาก็จะค่อยๆดึง ดึงให้มันขยับเข้ามาครับพี่น้องผม เรียบร้อยครับนี่ มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับเฮาก็ค่อยๆไล่ให้มันเนียนๆดึง ดึงนะครับ ดึงนะครับดึงเนี่ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหนึ่งอัน เดี๋ยวบ่าวไก่จะเฮ็ดให้เบิ่งอีกอันนึงนะครับแล้วก็บ่าวไก่ก็จะเอาเข้า ตัวให้พี่น้องเบิ่งมันสิสาเวลาพี่น้องรับชมนะครับ เจ้าขนุนนี่ครับม่วนนี่ขัน กับเด็กใหม่พวก นกที่บ่าวไก่ ตัดแต่งความเรียบร้อยนะครับมาเบิ่งกันอีกตัวหนึ่ง นกที่ลูกลูกลูกนะครับนกลูกมาแต่ป่าบ่าวไก่ ได้มาบ่าวไก่ก็เอาผูกเสือก จะลงต่อดินนะครับตอนนี้ก็ หัดคู่ คู่แล้วครับสู่นกแล้วเรียบร้อย ยังแต่การ ลงดินฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อนำบ่าวไก่ได้เด้อครับแต่ว่าเป็นนกเสียงน้อยครับนกเสียงน้อย นกเสียงน้อยๆเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิคู่ให้เบิ่ง เพิ่นอยู่ใกล้ๆบ่าวไก่นี่ครับ นี่ครับหมุนไปเรื่อยพี่น้องผม หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า นี่ครับพี่น้องผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะจับส่วนหนึ่งไว้ ดึงเส้นยาวนะครับ ส่วนที่มันยาว ดึงปื๊ดพอมันมาจำกันก็ดึงเส้นนี้นิดนึง แล้วก็เอาเชือกตัวนี้ครับเส้นเอ็นตัวนี้ มัดนะครับ เห็นเป็นบ่วงแบบนี้พี่น้องผม มันก็จะเป็นบ่วงแบบนี้ ก็จะสอดกลับเข้ามานะครับ สอดเข้ามาด้านหลังครับ สอดเข้ามาด้านหลังได้เลยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องผม สอดเป็นบ่วงเข้าธรรมดา สอดเป็นบ่วงเข้าธรรมดาครับ ปื๊ดจึ๊บ ดึง แล้วก็ดึง ได้ดีครับดึงเข้ามาจึ๊บจึ๊บนี่ครับมันจะเป็นมันก็จะเป็น ปมนิดนึงครับ มันก็จะเฮ็ดให้ ห่วงเหล็กของเฮานะครับบ่มาสะดุด มันก็จะไหลลื่นดีครับ นานโอเคเรียบร้อยตัดพี่น้อง ตัดได้เลย นาน ก็ต้องใส่เวลาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องรับชม จนจบก็อาจ เฮ็ดเป็นได้เลยนะครับนานเรียบร้อย มาเดี๋ยวบ่าวไก่จะเอาเข่า ห่วงเหล็กให้เบิ่งนะครับ ครับผมหลังจากที่สอดแล้วนะครับ นี่บ่าวไก่จะสอดไว้แบบนี้ครับพี่น้องผม สอดเข้าบ่วงไว้แบบนี้นะครับ เราก็เอากาวห่อน ติดเลยครับบาดนี้ กาวห่อนหยอดไว้นะครับ กาวห่อนจะจะใส่นี่ครับ มีนกป่าเข้ามาพี่น้องผม นี่ เพื่อความแข็งแรงนะครับ แม่นกปลาเข้ามา ชาวนกบ่าวไก่ซักเขาอีกแล้วพี่น้องผม นานแค่นี้ครับ ติดสองทีไว้ให้เพิ่นแข็งแรงนะครับ เดี๋ยว รอให้เพิ่นแห้งสักพักนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเขา ใส่เบิง ใส่ลัก อุ้ยนี่ติด ลักบ่าวไก่กระตัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผมนี่ กับประมาณเจ็ดเส้นครับพี่น้องห้าเส้นหกเส้นเจ็ดเส้นนี่แหละเจ็ดแปดเส้นนี่แหละ ประมาณบ่าวไก่กับบ่ได้จำกัดจำกลางครับพี่น้องผม จับได้ก็ดึกเลย อ่ารอแห้งแป๊บนึง แห้งแล้วบ่ นี่ก็ลองสอดเบิ่งครับพี่น้องผม นี่ครับพี่น้อง สอดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาหามาลองเบิ่งครับว่ามันจะ รูดบ่ เดี๋ยวบอกไก่หาใหม่ทำทาเบิ่งก่อนพี่น้อง อ่า เอามาลองเบิ่งครับว่ามันจะรูดดีบ่ ครับ เช็คเบิ่งนะครับเช็คเบิ่งแต่ละบ่วง ว่ามันจะรูดดีบ่มีปัญหาบ่นะครับ รึบเรียบร้อยครับพี่น้อง ถือว่าใส่การได้ดีครับ บ่วงนี่ เอาไหมครับเอาไหม ลองเบิ่งครับ ลองดูดเบิ่ง นกมันมาบ่แห้งเด้พี่น้องมันค่อยมาดิ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่เรียบร้อยครับ ไหลลื่นรืดบ่ คันบ่ไหลกันนี่ดิมันเป็นนี่นิดนึง น่าก็ค่อยๆแต่งเอาครับพี่น้อง จึ๊บเรียบร้อยบ่วงนิพพานครับ ต่อไป ตัวนี้คือว่าบ่าวไก่ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับคันเบิ่ง จนจบมันก็ดนเนาะพี่น้องเนาะ กว่าสีแล้วเดี๋ยวบ่าวไก่สอดก่อนครับ แต่ตายบ่าวไก่ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องตัวใดมันขาดมันพังกันเพเฮาก็ <coughs> ดัดแปลง เฮ็ดเอาซ่อมแซม เห็นบ่ครับตัวนี้นะลองเทสกันเบิ่งอีก เทสกันเบิ่งอีกหนึ่งบ่วงเพียงได้บ่วงนี้กรึบหน้าเรียบร้อยครับบ่วงนี้ เดี๋ยวจะมาเข้ารักให้พี่น้องเบิ่งครับ ตึ๊บ เรียบร้อยครับ นกถือมันก็จะ สั่นขานะครับพี่น้องผม กรึบกรึบกรึบเรียบร้อยครับน่าใส่การได้ครับใส่การได้ใส่การได้ อ่ะเดี๋ยวบ่าวไก่จะเอาเขาลักก่อนครับ บ่าวไก่ก็จะเอาประมาณสับนี้นะครับ บาดนี้บ่าวไก่จะวัดแบบนี้พี่น้องผม จะใส่ตัวนี้นะครับเป็นตัววัดมัน บ่าวไก่ก็จะเอา เอาสอดแบบนี้ครับพี่น้อง จึ๊บ จึ๊บ นี่เรากะ กะตรงนี้ ให้มันซ้ำจังสีจังสีซ้ำกันนะครับพี่น้องผม แล้วก็ขีดไว้นี้ นี่เรียบร้อย บ่าวไก่ก็จะเอาแบบนี้พี่น้องผมนี่ แทกเสลักปุ๊บจังสีครับพี่น้องผม จับเสลักแบบนี้ บ่าวไก่ก็จะเอากาวหอนติดไว้ก่อนครับ นี่เอากาวหอนติดไว้ กาวหอนติดไว้ก่อน มันจะเฮ็ดมันบัดยามเราพันมันก็พันง่ายครับพี่น้องผม เรียบร้อย ปล่อยเพิ่นแห้งไว้หั่น ติดบ่ล่ะ บ่ติดก็ใส่อีก ซื้อมาบ่แห้งกับตัวกาวหอน <laughs> น่าเสร็จไปหนึ่งอัน อันต่อไป จึ๊บ ใส่ล่ะ นี่ครับบ่าวไก่ขีดไว้เราก็จับไว้ ปึ๊บ พอ อีกสอง เฮ็ดให้บ่วงมันทอกันนะครับบัดยามเราเอาไปเข้ารังคืนรังเราเก็บมันก็จะได้ทอกันนะครับพี่น้องผม กาวฮ้อนมีประโยชน์อีหลีเด้อครับพี่น้อง กาวสารพัดประโยชน์ นี่ รอยครับ เดี๋ยวรอมันแห้งครับพี่น้อง ครับผมพอแห้งแล้วเราก็จะมาพันกันครับบ่าวไก่กะสิ พันง่ายๆนะครับ จับปั๊บแบบนี้เลยครับพี่น้อง ก็จะพันเลยนะครับ นี่ครับบ่าวไก่ก็จะพัน ขึ้นมาสินะครับ พันให้หัวนี่ใหญ่ไว้พี่จังหน่อยพี่น้องผม พอสุดแล้วก็พันหลบ พันกลับครับ พันกลับจนว่าสุดนะครับที่นี่ มา ก็ธรรมดานะครับ หมุนหมุนหมุนไปธรรมดาครับพี่น้อง หมุนไปเรื่อย เราก็เบิ่งให้มัน พันให้มันงามๆตาเฮานะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นคนใส่งานเองเนาะ บ่าวไก่บ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องผมฝีมือบ่าวไก่บ่ดี ฝีมือบ่าวไก่บ่งามครับแต่ว่าก็เฮ็ดพอได้ใช้เจ้าของ เฮ็ดพอได้ใช้ โอ้ยแต่ก่อนใส่ของเซียนทะนะครับใส่ใส่เป็นของบ่วงของเซียนทะ เซียนทะก็ว่า เออเจ้าก็เฮ็ดใส่เองติล่าว่าซั่นเซียนทะว่า บ่าวไก่ก็หาเฮ็ดฝึกเขียนหัดเฮ็ดนะครับ ก็ได้ผลอยู่เด้ครับพี่น้อง เซียนทะเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ ในเมืองเพิ่นก็ต่ออยู่ทางเพิ่นครับเพิ่นก็มาอยู่เด้พี่น้องผม นี่จะได้แบบนี้ครับ กล้องโฟกัสบ่ล่ะ เห็นบ่น้อกล้องก็ได้กล้องบ่ไกลก็ห่างๆเลยครับพี่น้อง มันก็ผูกเลยครับผูกก็ตามสไตล์ บ่าวไก่ โอ้ยมือห่างๆครับพี่น้องมือคนเฮ็ดเวียก ไปตัวจีบตัวแดนเอาโดดมือบ่าวไก่ก็ได้ นี่แค่นี้ก็อยู่เด้อครับพี่น้องผม เสร็จแล้วหนึ่งหลัก ตัดออกครับ ตัดออกครับ ขั้นตอนต่อไป กาวฮอนครับ กาวฮอนหยอดเลยครับพี่น้องผม โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บขีดตะลินมันออกจักหน่อย ขันไว้นู้น เหี่ยว เหี่ยวบอกขี่ขนุนมันขันครับพี่น้องเรียบร้อยครับดังนี้ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับบานนี้ก็เหลือแต่เฮาเข้าสาย เข้าเสือกเม่นนะครับสายเม่นเพิ่น ก็บ่ยากหรอกครับพี่น้อง ก็จะได้บ่วงประมาณนี้ครับนี่พี่น้องผม เรียบร้อยครับ น่าก็จะประมาณนี้ครับ โอ้พี่น้องบ่เห็นซะเนาะนี่ครับจะได้ประมาณนี้ นี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ บ่าวไก่ก็เฮ็ดไว้หลายอยู่ครับพี่น้องผมแต่ว่าบ่าวไก่บ่ทันได้เอาเข้าแต่ว่ามื้อนี้ล่ะบ่าวไก่จะเฮ็ดครับ นี่ บ่าวไก่เฮ็ดแล้วบ่าวไก่ก็จะลอง บ่าวไก่เฮ็ดเอาแบบนี้ครับ เฮ็ดไว้หลายๆ ครับผม บ่าวไก่กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสิหัดเลี้ยงนกเขาใหญ่อยากเฮ็ดครืนอยากเฮ็ดบ่วงเป็นเฮ็ดใส่เองนะครับ ถ้าเฮ็ดใส่เองแล้วคันถือมันก็ภูมิใจพี่น้องผม <laughs> ก็ดีก็ไปซื้อเพิ่นนะครับซื้อเพิ่นก็ดีอยู่ดอกพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ดี แต่ว่ามันก็บางท่านมือใหม่ก็อาจจะว่าราคามันก็สูงโพดแพงโพดก็บ่กล้าซื้อคันมีเอ็นมีหยังก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเฮ็ดเบิ่งลองหัดเฮ็ดเบิ่งนะครับรับรองว่าเป็นทุกคนนะครับหัดเฮ็ดเป็นทุกคนนะครับบ่แม่นว่าจะดีบ่ดีเฮาก็ขึ้นค่อยแก้ไขเอาแต่ละทีละหม่องละบ่อนไปเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับนกบ่าวไก่ก็กำลังจะพร้อมหลายตัวอยู่ครับกำลังจะพร้อมบ่าวไก่ก็จะค่อยๆเริ่มออกทยอยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องผมเบิ่งนะครับเพราะว่าช่วงว่าหั้นก็ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอารถเอาหยังลงเกี่ยวข้าวน้ำปลาน้ำดงน้ำอันน้ำไร่นา น้ำปลาน้ำตุงน้ำปลาน้ำไร่นาเนาะพี่น้องเนาะนกก็เข้าป่าเข้าดงเบิดบาดนี่มันก็บ่ค่อยออกมานะครับมันก็ตื่นรถตื่นเพิ่นลงเกี่ยวข้าว น้ำไร่น้ำนานะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ก็จะใส่สายเมนนะครับ อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องผมเบิ่งสองหลังนะครับ